แคนาดาเอาจริง บีบคนเข้ากักตัวโรงแรมตรึงราคา สองพัน ดอลลาร์ อันนี้คือไม่ได้มั่ว เรื่องว่าตรึงราคา สองพัน ดอลลาร์ น่าจะเป็นดอลลาร์ ยู เอส นะ ก็ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท ก็คือล็อกไว้เลย ไม่ว่าใครก็ราคา สองพัน หรือเปล่า เวลาลงเครื่องบิน ก็คือจะมีการตรวจอีกรอบหนึ่ง ในระหว่างที่รอผลตรวจเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ สาม วันเนี่ย ผู้โดยสารก็จะถูกส่งไปที่โรงแรมที่ทางรัฐบาลแคนาดาเนี่ยเขาอนุมัติ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายตรึงไว้ที่ สองพัน ยู เอส อะ เดี๋ยว สองพัน ยู เอส สำหรับ สาม คืนเองเหรอ นึกว่า สิบสี่ เมื่อเขาได้ผลตรวจโควิดที่เป็นลบแล้ว หมายถึงว่าไอ้ที่ไปส่งถูกส่งไปรอ สาม วันเนี่ยนะ ก็คือจะต้องไปกักตัวที่บ้านอีก สิบสี่ วัน คือแคนาดาก็กักโรงแรมแต่กักแค่ สาม วัน แต่ค่ากัก สาม วันนั้นมหาโหดมาก เรียกว่าหน้ามืดแล้วมากกว่า หน้ามืดคือกักตัวเนี่ย คือ สองพัน ดอลลาร์ คือ หกหมื่น กว่าบาทเนี่ย ต่อ สาม วันนะครับ ไม่ใช่ต่อ สิบสี่ วัน ต่อ สาม วัน หกหมื่น กว่าบาท ซึ่งไม่ได้ให้เหตุผลที่ฟังขึ้นเลย ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามาก แล้วหลังจากที่กัก สาม วันเพื่อรอผลตรวจนะ กักเพื่อรอผลตรวจ molecular test ปุ๊บเนี่ยก็จะถูกส่งไปกักตัวต่อที่บ้านอีก สิบสี่ วัน ก็รวมแล้วเป็น สิบเจ็ด วัน อันนี้คือสถิติโควิดของแคนาดาถือว่าดีขึ้นแล้วนะ ทำไมจึงคือมาทำตอนที่มันดีขึ้นไม่ได้ทำตอนพุ่งแบบนี้ คือพุ่งไม่ทำอ่ะ พุ่งไม่ทำอ่ะ คิดช้าเกินไปหรือเปล่า แต่แต่แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ทำตอนพุ่งเพราะว่ามีในกลุ่มเราหลายคนไปช่วงนี้ ก็ ถ้าไปทำตอนนี้ก็คงเซ็งกันเป็นแถว มาทำตอนที่มันลงอย่างเงี้ย แล้วการเสียชีวิตก็ก็ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งว่าลงแล้วจะคงที่หรือว่าลงแล้วจะกลับไปขึ้นอีกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามมองในแง่ดีว่า อ๋อ เขาก็คงจะทำเพื่อให้มันแบบแบนลงไปเหลือประมาณนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ก็คืออีกไม่กี่เดือนใช่ไหม สามเดือนก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าร้อน ก็หวังว่ามันจะกลับไปแบนแบบแบบเดิม เดี๋ยวข่าวนี้เราลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราเลยเหรอ หลายวันแล้วเนี่ย ก็คือทางนายกของแคนาดา ก็ได้ออกกฎใหม่เกี่ยวกับการเดินทาง ก็คือยกเลิกเที่ยวบินที่ไปแคริบเบียนและเม็กซิโกทั้งหมด โอ้โห ซวยเลย เคยออกข่าวไปว่าหมู่เกาะแคริบเบียนแล้วก็เม็กซิโกนี่แหละที่เขาเปิดรับคนอเมริกากับคนแคนาดาให้มาให้เป็น snowbird ก็คือหนีหนาวมาที่แคริบเบียนใช่ไหมโอ้แคนาดานี่คือห้ามบินหมดเลยเหรอ คือยังไงอิจฉาเหรอหรือยังไง ก็คือห้ามบินไปประเทศพวกนี้หมดเลย แต่เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าปิดเที่ยวบินนานาชาติ เออไม่รู้ว่าปิดหมดเลยหรือว่าปิดเฉพาะที่ไปแคริบเบียนกับเม็กซิโก คือมันมันเป็นเนี่ยมันเป็นคอมมาขั้นอย่างเงี้ยนะ เหมือนว่าปิดไอ้พวกนี้ด้วย แล้วก็มาปิดเที่ยวบินนานาชาติทั้งหมดด้วยกับสี่สนามบินอ่ะถ้าปิดนานาชาติแล้วคนแคนาดาจะเข้าได้ไง หรือว่าต้องเป็นเที่ยวบินอพยพ อันนี้ชักงงละ ก็คือมีการตรวจแบบใหม่ New Testing Requirement แล้วก็มี three day hotel quarantine อ้าวสามวันเหรอหรือยังไง ก็คือตอนนี้แคนาดาก็ปิดพรมแดนสำหรับคนที่ไม่ใช่ประชากรหรือพลเมืองถาวรของแคนาดา เบื้องต้นเขาก็คือระงับเที่ยวบินที่ชาวแคนาเดียนจะไปวาเคชั่นทั้งหมดเลย ทำไมนายกอิจฉาหรือไง คือประมาณว่าคนอื่นเขาได้ไปวาเคชั่นได้หนีหนาวกัน แต่ฉันต้องมาคอยสู้กับโควิด ฉันก็เลยห้ามพวกนี้ไปซะเลย ก็สำหรับแคริบเบียนและเม็กซิโก คนแคนาเดียนถูกห้ามเดินทางตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกรา ก็ไม่ได้ห้ามตลอดกาล แต่ว่าเที่ยวบิน แห่งชาติของแคนาดา อย่างเช่น Air Canada หรือ WestJet ก็จะหยุดบินไปที่สถานที่ที่เอ่อ Sun Destination น่ะ สถานที่ที่เขาไปนะ ไปชมแสงแดดไปอยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยนะ จนถึง สามสิบ เมษา โอ้ แต่ว่าเที่ยวบินไปอเมริกายังพอจะทำได้อยู่บ้าง ตามย่อหน้านี้เหมือนกับว่าเที่ยวบินนานาชาติทั้งหมดจะให้บริการแค่สี่สายการบินนี้ เอ้ยสี่สนามบินนี้ก็คือคาลการี มอนทรีออล ทรูโด โตรอนโต แล้วก็แวนคูเวอร์ แค่สี่สนามบิน แล้วก็เรื่องของกฎการเดินทางเข้า เอ่อ ที่อัปเดตมากขึ้นก็คือ ตอนนี้คือนักเดินทางจะต้องโชว์ผลตรวจแบบ พี ซี อาร์ test ที่ผลเป็นลบ ในการที่จะขึ้นเครื่องบินไปแคนาดา อันนี้คงจะได้เฉพาะพลเมือง เอ่อ คือ Citizen แล้วก็ Permanent Resident นะครับ อ๋อ ที่เมื่อกี้คือมันมีอยู่แล้วที่ออฟเคยพูดข่าวมาก่อนนั้นนี้คือเรื่องใบตรวจโควิดเนี่ย แต่ว่าจะเพิ่มเติมอีกก็คือจะต้องจ่ายค่า molecular test เวลาลงเครื่องบิน ก็คือจะมีการตรวจอีกรอบหนึ่ง ในระหว่างที่รอผลตรวจเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ สาม วันเนี่ย เอ่อ ผู้โดยสารก็จะถูกส่งไปที่โรงแรมที่ทางรัฐบาลแคนาดาเนี่ยเขาอนุมัติ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายตรึงไว้ที่ สองพัน ยู เอส อะ เดี๋ยว สองพัน ยู เอส สำหรับ สาม คืนเองเหรอ นึกว่า สิบสี่ เมื่อเขาได้ผลตรวจโควิดที่เป็นลบแล้ว หมายถึงว่าไอ้ที่ไปส่งถูกส่งไปรอ สาม วันเนี่ยนะ ก็คือจะต้องไปกักตัวที่บ้านอีก สิบสี่ วัน คือแคนาดาก็กักโรงแรมแต่กักแค่ สาม วัน แต่ค่ากัก สาม วันนั้นมหาโหดมาก คือไปกักที่บ้านแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเข้มงวดขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดผลตรวจเป็นบวกคือติดโควิดก็จะถูกส่งไปที่สถานที่ที่ทางรัฐบาลเขาจัดไว้ให้อีก คือถูกส่งไปเข้าห้องทดลองอะไรอย่างนี้ป่ะ แล้วไอ้เนี่ย สามวันโดนไปตั้ง สองพัน ดอลลาร์เนี่ย คือมันทำไมมันแพงมหาโหดขนาดนั้นล่ะ เว็บนี้เขาก็บอกว่ามีสมาชิกถามว่าไงไอ้ค่ากักตัว สามวัน สองพัน ดอลลาร์เนี่ยมันรวมไข่ปลาคาเวียร์กับไอ้ขวดแชมเปญไปด้วยหรือไง ทำไมมันตั้งแพงขนาดนี้ ครับ แล้วก็รัฐบาลเขาก็แถไปว่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายนี้ครอบคลุมถึงค่าธรรมเนียมอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อ๋อ อย่างเช่นค่ารถรับส่ง รับอย่างเดียวหรือส่งด้วย <laughs> แล้วก็ไอ้ security ก็คือการรักษาความปลอดภัย แล้วก็ infection control ค่าควบคุมการติดเชื้อ คืออะไรไปตั้งเครื่องอะไรให้ในห้องหรือยังไง แล้วก็อ่ารวมค่าอาหารด้วย มันก็ไม่แปลก แต่ว่าไม่ได้มีพูดถึงไอ้อาหารทะเลอย่างที่บอกตอนแรกเนี่ยไอ้ สองพัน นี่รวมค่าคาเวียร์ด้วยป่ะ เอาเข้าใจนะครับ เขาตั้งราคาขนาดนี้เนี่ย เพื่อประชดทางอ้อมไง แพงขนาดนี้ยังจะไปกันอีกไหม เป็นอารมณ์ของเราประชดกันเล่นๆ เป็นอารมณ์อิจฉาของนายก ว่าไอ้พวกนี้จะหนีไปเที่ยว ทั้งๆที่ฉันเนี่ยยังต้องทำงานรับมือกับโควิด ฉะนั้นฉันก็ให้มันจ่ายแพงๆซะเลย อยากรู้นะว่าใครจะไป ยังจะไปอีกในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ <laughs> นี่คือคือประชดกันเล่นๆ อะแต่ช้าก่อน อันนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการงั้นหรือ ก็ยังไม่ได้บอกว่า คือเอาว่าต้องทำแน่ๆแหละ ออกข่าวกันมาหลายรอบอย่างเงี้ยต้องทำแน่ๆแหละ ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ทำวันไหนเนี่ยสิยังไม่ได้บอก เอ่อ ก็คือยังไม่ได้ฟิกวันเลย แต่ว่าบอกว่าอีกไม่เกินสัปดาห์หรอก ที่ตอนต้นที่เขาบอกว่าอะไรนะ ประกาศตอนยี่สิบเก้ามกราใช่ไหม ข่าวที่นายกพูดเนี่ย ก็คงเนี่ยอีกไม่กี่วันคงจะใช้แล้วมั้ง หรือเผลอๆใช้ไปแล้วหรือเปล่า โอ้ เขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันปฏิเสธไม่ยอมทำตาม ก็ถ้าคุณดื้อนะ คุณก็จะโดนปรับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ยี่สิบล้านบาท หรือถูกจำคุกหกเดือน อู้นี่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นประเทศเสรีทำกันขนาดนี้ มันไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะ โควิดนี่ทำให้กระชากหน้ากากของผู้นำประเทศหลายๆคนออกมาว่าแท้จริงคือเป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นงั้นหรือ ทำไมจึงเป็นไปได้ขนาดนี้ แล้วก็อย่างที่อ๊อฟบอกอ่ะ นายกแคนาดายังหนุ่มอยู่แท้ๆ แต่ว่าทำตัวขนาดนี้นี่คือโดนกดดันจนกระทั่งสติแตกไปแล้วหรือยังไง หมายถึงว่ามีการแพทย์คอยขู่อยู่ข้างๆ ถ้าไม่ทำนะ ท่านจะงี้งี้ สุดท้ายก็คือสติแตกไปแล้ว แล้วตรงนี้ก็มีคนถามว่า เอ้า อย่างนี้ แล้วคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอ่ะ จะถูกยกเว้นจากการกักตัวไหม <laughs> คือ คือพี่แกเล่นกักตัวแพงขนาดนี้ ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ายังไงคือเล่นกักตัวแพงขนาดนี้ แล้วคนแคนาเดียนเองก็ได้ฉีดวัคซีนกันเยอะอยู่ แล้วอยู่ดีพี่เขาจะมายกเว้นให้งั้นหรือ คงจะยาก ฉะนั้นก็คือเนี่ยการแพทย์อีกแล้ว การแพทย์ทุกประเทศทำตัวอย่างนี้ ก็คือก่อนหน้านี้คนที่ฉีดวัคซีนก็จะโดนกักตัว แต่ว่าตอนนี้หัวข้อนี้กำลังถกเถียงกันอยู่ ครับแล้วก็จะถกเถียงอีกสักสามเดือนเนาะเสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ อันนี้เนี่ยพูดเองสามเดือนนี้ แล้วก็ทางการแพทย์ผู้รอบคอบก็จะพูดเหมือนกันทุกประเทศว่าเอ่อตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลมากพอว่าวัคซีนจะลดการแพร่เชื้อได้หรือไม่ คือวัคซีนก็จะเหมือนป้องกันตัวเราเฉยๆแต่ว่าเรายังแพร่เชื้อได้เหมือนเดิม ก็เลยยังวางใจไม่ได้ ก็ข่าวนี้ก็คือข่าวใหม่นะแต่ว่าเว็บเขาจะเอาข้อมูลเก่ามาลงหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึง <laughs> คือไม่รู้ว่าตอนนี้คือใช้ไปหรือยังแต่ว่าก็สงสัยจริงๆว่า เริ่มมีผู้นำหลายประเทศที่จริงๆแคนาดานี่ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าของเดิมคือกว่าจะเปิดนะว่าให้เฉพาะ extended family ก็คือคู่รักนั่นแหละได้เริ่มขอวีซ่ากันก็คือตุลาเข้าไปแล้วในขณะที่ยุโรปเขาเปิดตั้งแต่กรกฎาแล้วแต่ก็เพิ่งเปิดมาแค่ประมาณสองเดือน ก็เหมือนจะกลับไปปิดใหม่อีกรอบนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ช่วงท้ายขอเสริมนิดนึงดูจากสถานการณ์แล้วเหมือนไม่น่าจะได้ใช่ไหมว่าถ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัวคือไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วกับชาวแคนาเดียนถ้าเป็นครอบครัวมีทะเบียนสมรสก็ต้องเข้าได้เสมอแต่ว่าถ้ายังเป็นแฟนกันเฉยๆก็ มันจะยังได้อยู่หรือเปล่า เราก็มาดูหน้านี้แล้วก็จิ้มที่คำว่า how to unite with family members ปรากฏว่ายังมีอยู่ก็คือกรณีของแฟนก็จะเป็นอันนี้ how to unite ก็กรณีเป็นแฟนก็คืออันนี้ซึ่งยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังเขายังไม่ได้เอาออกก็คือเนี่ย exclusive dating relationship ก็คือเคยเจอกันอย่างน้อยหนึ่งปีแล้วก็เคยเจอกันตัวเป็นๆมาแล้ว แล้วก็ข้างล่างก็คือเราจะต้องทำอันเนี้ย ไอ เอ็ม เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก อันนี้คือคือที่เอาไปให้ทางหน่วยงานต่างๆอย่างเช่น Notary เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยรับรองก่อน แล้วก็ขอวีซ่าได้เฉพาะออนไลน์เท่านั้นคือมันยังมีอยู่แต่ว่าใช้เวลาตัดสินนานแล้วก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าเขาเข้มงวดมาก ครับก็สรุปว่าจากตรงนี้คือถ้าจะขอวีซ่ากรณีเป็นแฟนกันก็น่าจะยังได้อยู่แต่ว่าก็จะมีเรื่องของการกักตัวอะไรอย่างที่บอกในข่าวตอนต้นนั่นแหละนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ